จากอีกข่าวที่น่ากลัวบนท้องถนนอีกแล้วนะครับรถกระบะตู้ทึบหนี จากลูกกระสุนถึงสิบห้านัดโดนไล่ยิงกลางเมืองบุรีรัมย์เลยนะครับคาดว่านะครับเป็นปมจากการที่รถกระบะตู้ทึบคันนี้นะครับขับแช่ขวาปาดไปปาดมาบนท้องถนนนะครับทำให้เกิดการทะเลาะกันบนท้องถนนแต่ ต้องยิงกันเลยเหรอ จากคลิปนี้นะครับทางคนขับนะได้ถ่ายคลิปไว้นะครับซึ่งเขาบันทึกของเขาเองไว้อยู่แล้วล่ะ
อุ้ยอุ้ยมันยิงวิท
โทรหาตำรวจ
ฮะ
โทรหาตำรวจ โทรหาตำรวจเร็ว
เออโทรอยู่มึงก็ไปดิ
ไปอยู่มันมีรถไอ้นี่อยู่ กูเบียดแม่ความเลยวิว
โอ้ย
ดูได้มาฝั่งไหน
โอ้ย โอ้ย มอไซค์เหรอโอ้ย
รถ
โอ้ย ฮัลโหลค่ะ
บอกพี่เขาตำรวจโดนบอกโดนไล่ยิง
ไปยัง
ไปแล้ว
ฮัลโหลค่ะ เออตอนนี้ก็โดนไล่ยิงแล้วค่ะพี่
ผมไม่รู้ว่าคุณขับก่อนหน้านี้เป็นยังไงแต่น่าจะปาดกันไปปาดกันมาระดับหนึ่งในคลิปจะเห็นเลยว่าขับอยู่ดีๆนะครับอยู่ดีๆมีเสียงปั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 งยิงเข้ามาในรถโชคดีมากที่ไม่โดนคนหรือผมไม่รู้ว่าเขาจงใจหรือเปล่านะครับแต่บอกเลยว่าอันตรายมากการขับรถบนท้องถนนขับแช่ขวาหรือขับรถปาดไปกลับมาด้วยความเร็วผมบอกแล้วอันตราย บนท้องถนนนะครับระมัดระวังในการใช้รถนิดนึง ผมเอาผมพูดตรงๆนะจากประสบการณ์ผมโดยเฉพาะรถโดยเฉพาะรถกระบะนะครับที่ขับส่งของ ชอบเบิ้ลเครื่องชอบเร่งความเร็วนะครับแล้วหูยขับเร็วจนน่ากลัวผมก็ไม่รู้ว่าเขารีบกันไปทำอะไรแล้วโดยเฉพาะรถที่เขาเป็นตู้สูงๆบรรทุกของสูงๆนะครับยิ่งขับเร็วยิ่งอันตรายรถทุกอย่างแหละคุณขับไปปาดไปปาดมาขับด้วยความเร็วแช่ขวากันคนอื่นเขามันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ดีนะอันเนี้ยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับแต่บอกเลยว่าอันตรายมากก็อยากให้ตำรวจนะครับจับผู้ร้ายของคลิปคลิปนี้ให้ได้นะครับจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกที่มีอะไรนิดหน่อยนะครับยิงกันบอกเลยโชคดีที่ไม่เป็นอะไรถ้ามีปัญหาถึงชีวิตไม่คุ้มนะครับแค่เรื่องบนท้องถนนเท่านั้น